วันนี้เรามาตกปลาช่อนกัน อากาศวันนี้ร้อนมากนะครับ เอางี้แล้วกัน ระหว่างที่รอปลากินเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องทำไมผมถึงได้มาทำเหยื่อปลอมขาย คือเมื่อก่อนเนี้ย ผมจบม.3 มา แล้วก็ได้ทำงานบริษัท น้าสาวของผมเองคือบริษัทภูริศ ที่ผลิตหัวเชื้อตกปลาเนี่ยแหละฮะแต่ว่าจริงๆแล้วหัวเชื้อตกปลาเนี่ยเขาจริงๆแล้วไม่ได้เอาไปตกปลานะเขาทำพวกเบเกอรี่ทำไอศครีมทำน้ำหวานพวกนี้นะครับทำงานนั้นหลายปีมากนะครับตั้งแต่อายุ15ก็ทำมาจนเรื่อยๆเลยนะครับเผื่อเพื่อนสงสัยเอ๊ะทำไมมาทำเหยื่อปลอม เล่าแต่ที่แรกๆเลยนะครับจนออกมาแล้วก็มาขายเสื้อผ้าอยู่ระยะหนึ่งก็ดีเลยแหละฮะแต่ว่า ผมเป็นคนกินคนเที่ยวเหมือนกับเราทำงานแต่อายุ15นะถึง20กว่าๆเนี่ยเราไม่รู้จักเลยว่าชีวิตวัยรุ่นเป็นยังไงพอเราได้เงินมาแล้วก็กินก็เที่ยว ไม่รู้จักเก็บ นะครับ จนผม เรียกง่ายๆว่าพลาดครั้งหนึ่งคือ หมดตัวก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ไม่ทำงานเลยไม่รู้จะทำอะไรจบม.3 ใจคิดอยู่อย่างเดียวคือผมมีความสามารถคือขับรถได้คิดอยู่อย่างเดียวว่าขับแท็กซี่นี่แหละ นะครับเป็นอาชีพที่คิดว่าผมน่าจะทำได้ก็จะไปสอบใบขับขี่ นะฮะ ผมนอนอยู่ที่บ้านอยู่ประมาณเดือนไม่ทำอะไรเลย นอนอย่างเดียวกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนวันนั้นพี่ชายผมเดินมาเห็นผม แล้วผมก็ไม่สนใจ แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรด้วย เขาถามบอกไอ้อ้นมึงตื่นได้แล้วบอกไปไหนอะ มึงว่างเอางี้แล้วกันมึงไปส่งของให้กูหน่อย บอกส่งอะไรผมก็ถามบอกให้ส่งไส้เดือนส่งไส้เดือนใช่ไหมแล้วจะให้ยังไงบอกกูให้มึงเดือนละ 3,000 ดีกว่ามึงนอนอยู่บ้านเฉยๆแดกไปวันๆเผื่อมีช่องทางอะไรบ้างผมก็โอเคไม่เป็นไรดีกว่าอยู่เฉยๆก็เลยไปส่งไส้เดือน ก็ได้เห็นมองหลายๆอย่างมันก็เฉยๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าพี่ชายไปส่งจากไส้เดือนก็มีลำขนมปังเหยื่อยี่สก อะไรพวกเนี้ยเสริมๆไป แล้วทีนี้แกก็เริ่มซื้อของเข้ามาขายก็เป็นพวกอุปกรณ์ปลายสายเล็กๆน้อยๆนะครับ ลูกหมุนกิ๊บทุ่นตกปลาตะกร้อพวงตะกร้อตกปลา สวายอะไรพวกนี้นะครับผมก็วิ่งไปส่งให้เขาเดือนละ 3,000 ทำได้อยู่ประมาณสัก6 เดือนมั้ง นี่แกก็บอกว่า ไหนมึงมีความสามารถในการขายของเราวิ่งเป็นเซลล์ให้หน่อยดีกว่าก็เลยให้ผมไปเป็นเซลล์วิ่งเซลล์อยู่ภาคอีสานตอนนั้นก็สมัยนั้นมันก็ไม่มีโซเชียลอะไรเนาะเขาก็ตั้งราคามาให้ผมขายสมมุติว่าส่งให้ผม8 บาทผมไปส่ง10 บาทให้รู้ว่าขายได้ลูกค้าขาย20อะไรประมาณเงี้ยบางทีเราก็ส่งตามนั้นบ้างบางทีผมก็ส่งเกินบ้างแล้วแต่จำนวน ลูกค้าซื้อส่ง10 บาทมั่ง12 บาทมั่ง ก็พอได้เงินอยู่ระยะหนึ่ง ก็พอมีเริ่มคิดว่าเฮ้ย ธุรกิจนี้มันก็พอไปได้นะผมก็เลยมาเปิดร้านตกปลาอุปกรณ์ตกปลามากแล้วก็เลยมีเงินเหลืออยู่ประมาณในกระเป๋าอยู่ประมาณเก็บได้ 50,000 ได้ตอนนั้น ไปร้าน Fishing Go ไปร้านปทุมทิพย์ ไปซื้อของมาขาย แล้วก็ส่วนหนึ่งเครดิตจากลุงโอมาหน่อยหนึ่งมาเปิดร้านเล็กๆนะครับอยู่ซอยลาดประดุกเพื่อนๆที่ตกปลาสวายสมัยนั้นจะรู้จักผม เพราะผมบ้าตกปลาสวายมาก ตกได้ระยะหนึ่งมันก็ ทีนี้จาก เซลล์ภาคอีสานผมก็ วิ่งภาคใต้ด้วยรายได้ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเราได้2ภาคเลยนะครับก็เลยรู้จักได้เห็นได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับทีนี้เนี่ยตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรไปเจอลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งนะครับเขาทำเหยื่อปลอมขายผมก็เลยบอกว่าช่วยทำเหยื่อปลอมให้ผมขายหน่อยได้ไหมเขาบอกได้ผมถามว่าส่งเท่าไหร่เขาบอกถ้าอ้นเอาเนี่ยพี่คิด35 บาทผมไม่รีรอเลยผมบอกผมสั่ง 2,000 ตัว ผมสั่งเลยบอกเขาถามว่าแบบไหนบอก แบบอะไรก็ได้ทำเถอะ นะเป็นเหยื่อกบตอนนั้นบอกทำมาเลยพี่ ผมขายได้บอกโอเคเดี๋ยวเดือนหน้าอ้นมาเอา 2,000 ตัวผมถามมัดจำบอกไม่ต้องมัดจำโอเคดีเลยจากจุดนั้นนะครับมันเป็นจุดเปลี่ยนของผมเลยจุดเปลี่ยนจริงๆเลยนะครับผมก็ สั่งเข้าไป 2,000 ตัวอีกเดือนมาด้วยความหวังใจผมคิดว่าผมซื้อ35 บาทเนี่ยผมจะไปส่งพี่ชายผม50 บาทหรือ40 บาทหรือ45 บาทประมาณนี้ให้เขาต่อมานะแล้วผมจะไปขายส่งอยู่ประมาณสัก80 บาทเพราะลูกพี่ชายผมต้องส่งประมาณสัก65-70ผมอาจจะไปส่งสัก80ผมก็คือกินสองทางนะฮะได้รายได้2ทางเขาคิดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ อีกเดือนหนึ่งผ่านไปผมก็ไปถามว่าพี่แล้วเหยื่อผมตกลงได้ยังพอไปถึงร้านเขานะเขาถามว่าอ้าว จะเอาแบบไหนก็ไม่บอกผมบอกอ้าวพี่บอกแบบไหนก็ได้เนี่ยผมก็เลยชี้แบบไหนก็ได้พี่มาเลยอะไรอย่างเงี้ยบอก 2,000 ตัวพี่ทำให้ผมเลย อย่างน้อยๆสัก1,000 ตัวนึงก่อนก็ได้ให้ผมได้มีของขายเพราะสมัยก่อนเนี่ยคนที่ทำผลิตจริงๆอ่ะน้อยมากนะครับก็เลยกลับไปแล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเดือนหน้าอ้นมาเอาแล้วผมก็ไปอีกเดือนหน้า พอไปถึงเสร็จปั๊บ แกไม่ทำให้ผม ตอนนั้นผมไม่ได้มีความรู้อะไรเลยแม้กระทั่งดัดลวดก็ไม่เป็นไม่รู้เรื่องวัตถุดิบไม่รู้เรื่องสีไม่รู้วิธีการถ่วง balance ข้างในอะไรเลยทั้งนั้นนะครับ รู้อยู่อย่างเดียวคือขายยังไงให้ได้กำไรจากนั้นผมก็คิดว่า เอายังไงดี อ่ะไม่เป็นไรแล้วรออีกเดือนหนึ่งเดือนที่2ผมไปหาเขาเขาบอกว่าเขายังไม่ทำให้ด้วยความที่ผมคืออยากเอาชนะแล้วกันอยากจะรู้ว่ามันทำได้ไหมหรือว่าทำยังไง ผมไปซื้อกบทุกยี่ห้อมาเลย ไม่ว่าจะเป็นงานไม้งานโฟมงานเรซินงานอีพ็อกซี่ งานพลาสติก ทุกยี่ห้อ ซื้อมาทุบแม่งหมดเลย อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรเขาถ่วงยังไงเขาดัดลวดยังไงวัตถุดิบเขาใช้อะไรยังไงเขาใช้สียังไงไม่รู้เรื่องหรอกครับก็ทำไปทีนี้ก็ไปจ้างเขาผลิตต่ออีกเจ้าหนึ่งเป็นงานไม้เหมือนกันครับ ไม่ทำให้ แต่มีอยู่วันหนึ่ง ผมทำคือตอนนั้นดัดลวดยังไม่เป็นก็เลยคิดว่าลองเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยลงไปวางในบล็อกก่อน เพื่อจะทำแล้วก็เลือกตัวที่ดีที่สุดไปโชว์ลุงโอพี่ชายผม มันเป็นโฟมตอนนั้น ผมยังไม่รู้จักผมได้ใช้โฟม PU โฟมขาวโฟมดำเนี่ยแหละ แล้วก็มีเหยื่อมีเจ้าของเหยื่อยี่ห้อหนึ่งนะครับ นั่งอยู่ในห้องนั้นด้วย ที่เขาจะซื้อขายกันนั่นแหละ แต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่มีเหยื่อปลอม นะครับ นั่งคุยกับพี่ชายผม แล้วผมก็เอาเหยื่อไปโชว์เขา เชื่อไหมครับเขาหัวเราะจนที่ผมแบบแทบเอาหน้าแทรกไปในพื้นเลยแล้วกันนะครับ หัวเราะดังมาก หัวเราะแบบ อายอ่ะ แต่พี่ชายบอกว่าอ้น ถ้าเกิดมึงทำมาได้อะมึงทำเถอะเดี๋ยวกูขายให้มึงได้ มึงลองทำมาก่อน ผมก็ก้าวออกจากห้องนั้น โดยที่พี่ชายผมก็หัวเราะนะ แล้วก็เอาเหยื่อของผมเอาไปปักไว้ในกระถางต้นไม้ ผมก็เลย ก้าวออกมา แล้วผมนึกในใจว่า กูจะต้องทำให้ได้ ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้คิดเลยว่าผมจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเหยื่อตกปลา คิดแค่ว่า มันเป็นแรงผลักดันที่ผมอยากเอาชนะคนคนนั้น เท่านั้นเองนะครับ จริงๆคำดูถูกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ทำให้เรามีแรงทำให้เรารู้สึกว่า เราจะต้อง เอาชนะมันแล้วกันนะเรื่องอื่นไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้รายได้อะไรหรือยังไง แต่สิ่งที่ผมคิดอยู่อย่างเดียว ผมจะต้องทำให้ได้ทำให้มันได้ก่อน แล้วอย่างอื่นค่อยมาว่ากัน จนสุดท้ายผมก็ทำสำเร็จ งมอยู่ประมาณสัก 4-5 เดือนมั้งช้ามาก คือลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกทุกอย่าง โดนคนพาไปซื้อของก็หลอกอีกหลอกกัดอีกแล้วนะปลานะครับ ปลากัดแล้วนะครับ ทีนี้ต้องเอาตัวให้ได้แล้วแหละเพราะมันหลายรอบแล้ว นะครับ หลายรอบแล้ว นี่ไง นี่ไง กัดหลายรอบแล้วนี่ โอ้โห ลงคอไปเลยพระเจ้า ไม่ต้องโชว์แล้วมั้งเหยื่อ โอ้ทะลุมายันนี่เลย มาดูตรงนี้แล้วกันเมื่อกี้มันร้อนนะครับผม อันนี้เป็น พยาง นะครับ ทีนี้เนี่ยมันกลืนไปแล้ว โอเค นี่นะครับ ยังใช้ได้ต่อนะครับนี่นะ The Flipper นะครับ แล้วก็ หัวจิกเป็นแรนดอมนะครับผมเอาไปสปินออกผมไม่ค่อยชอบนะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะ โอเคครับ ไซส์กำลังดี เดี๋ยวมาคุยกันต่อ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าผมใช้ปลายางตัวนี้มันได้ปลาไปหลายตัวแล้วเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังไม่มีปัญหามันก็ยังใช้ได้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่ผมหยอดกาวนะครับหยอดกาวไว้นะครับ ซึ่งมีความคงทนดีมากนะครับปลายางตัวนี้ เป็นยาง TPR นะครับ มากับ เบ็ด3ทางนะครับ ที่ว่ากันสนิมแล้วมีความแข็ง 3x นะครับ ตัวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวตกต่อแล้วเดี๋ยวมาเล่าต่อนะฮะ กดกล้องตัวนี้ก่อนเมื่อกี้ผมลืมกด จะได้เห็น action ด้วย คือทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่มีแบบเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ ผมก็เลยคิดว่า ผมควรจะต้องมีแบบเป็นของตัวเอง แล้วก็ ผมก็ไปจ้างเขาปั้นแบบมา เพราะว่าเราปั้นไม่เป็น เทบล็อกก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็น ก็เลย ไปจ้างเขาเขาคิดตัวละ500ผมให้เขาเทบล็อกตัวละ50 บาทด้วยนะ ค่าแรงเทบล็อกของอยู่กับผมทุกอย่างซิลิโคนปูนปลาสเตอร์วาสลีนผ้าก๊อซทุกอย่างอยู่กับผมหมดยกเว้นเขาทำให้ผมให้เขาอันละ50ผมสั่งอัน โมตัวหนึ่งต้นแบบตัวหนึ่งแล้วก็โมต่อโมประมาณ20แกก็ทำให้เรื่อยๆผมก็เริ่มเอามาเสนอร้านลุงโอปรากฏว่าเขาสนใจเขาก็สั่งซื้อที่ผมกลับไปบอกเขาว่าช่วยทำเพิ่มได้ไหมเขาก็ปั้นแบบผมเขาถามจะเอากี่แบบผมบอกเอาประมาณทำเลยพี่สัก20แบบคือใจใหญ่เลยตอนนั้นแกก็ทำมาจาก500ขึ้นเป็น800จาก800ขึ้นมาเป็น1,000จาก1,000ขึ้นมาเป็น1,200จาก1,200ขึ้นมาเป็น1,500ผมจะต้องซื้อข้าวไปให้เขาทุกวัน เลี้ยงข้าวทุกวันนะครับ ซื้อเบียร์วันละ6 ขวด นะครับเดี๋ยวอยากได้อะไรร้านตกปลาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมีด Victorinox รอกอาบูคันเบสอะไรทุกอย่างผมต้องพาหามาให้เขาพาเขาไปตกปลากับข้าวคือเลี้ยงเต็มที่คือเราไม่เป็นมีอยู่วันหนึ่งผมบอกว่าพี่ทำแบบใหม่เงี้ยมันขายไม่ได้พี่เพราะว่าพี่ทำแบบตามที่พี่คิดอะที่ต้องทำแบบตามที่ผมบอกเขาไม่พอใจเขาบอกว่างั้นไม่ทำเอาของกลับไปให้หมด ผมก็มืดไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามันยังมีแบบที่พอบางตัวที่มันขายได้มันก็เอาแบบนั้นมาขายก่อนนี่ปรากฏว่ามันมีแบบที่ขายไม่ได้ด้วยใช่ไหมฮะเราก็หยุดผลิตไปนะครับ ประเด็นคือไอ้แบบที่ขายได้เนี่ยมันก็เริ่มเอาละคนเขาก็ไม่ชอบแล้วแล้วเขาจะทำยังไงโมก็เทไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างโมที่ใช้ไปซิลิโคนก็มีการยืดบ้างคลากบ้างเสียหายบ้างมันมีหลายหลายหลายอย่างนะครับ ผมก็เลยศึกษาว่าเขาอะไรปั้นกัน ผมก็ซื้อมันทุกอย่างเหมือนกันขี้ผึ้งอีพ็อกซี่ดินไทยดินญี่ปุ่นคือสารพัดนะครับซื้อมาทุกอย่างเพื่อมาทดสอบแล้วมาทดลองในการที่เราจะปั้นสรุปก็ไม่ได้ผมไปที่ไหนผมก็จะพกแต่อุปกรณ์ไป นั่งปั้น ไปทำทุกอย่างให้มันได้ ก็เลยมาลองดินญี่ปุ่นนั้นผมไปหาเป้หาดใหญ่บอกว่าลองใช้ดินญี่ปุ่นดูนะพี่ว่าลองดูก็ได้เป้มันบอกมาก็เลยค่อยๆจับทางดินทีนี้ก็ลองมาปั้นปั้นปั้นปรากฏว่าสำเร็จเริ่มจับทางดินถูกก็เลยใช้ดินญี่ปุ่นปั้นมาตลอดแล้วก็ออกแบบออกอะไร เริ่มทำหัดทำโมเองอะไรเองหมดนะครับ สีก็ ดูจากคนที่เขาเก่งกว่าเราบ้างเรามา adapt มั่งหลายๆอย่างนะฮะ <coughs> ฝึกเอา จน คิดว่ามันน่าจะได้นะ ก็เลย ทำเลยนะครับผลิตเลยขายเลยด้วยความมั่นใจว่าขายได้เหยื่อยุคแรกๆเนี่ย ขายให้กับลุงโอ ภายใต้แบรนด์อลังก้านะครับเป็น realistic ก็คือทำมาหลายๆปีนะครับทำมาจนหลายๆปีเลย จนสุดท้ายเนี่ย ผมมาประสบภัยน้ำท่วมอีกทีหนึ่งปี54 ปี54นะครับ ปี54เนี่ยตอนนั้นน้ำท่วมคือเราไม่ใช่เราไม่กั้นนะครับเรากั้นไว้ดีมากเลยแต่ว่าน้ำมันมามากเกินไปมาประมาณวันที่ 19-20 ตุลาคม 2554 ผมจำได้หมดเลยนะครับเพราะผมเป็นคนยืนดูน้ำท่วม ค่อยๆปลึบๆๆๆขึ้นมาเลยนะครับหลังจากนั้นก็ผมก็หมดตัวอีกครั้งหนึ่งคือตอนนั้นเงินที่มีทั้งหมดอุปกรณ์ที่มีทั้งหมดทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดนะครับไม่ได้ทำงานเลยแล้วก็ผมมาเปิดจัดตั้งบริษัท ช่วงนั้นหลังปี54เป็นปี55ผมได้มาเปิดบริษัท Lure Factory จดทะเบียนถูกต้องนะฮะอันนั้น เป็นของตัวเองก็ออกผลิตภัณฑ์หลายหลายแบรนด์เมกาฟ็อกไททันวูโฟไวเบดอะไรพวกนั้นนะครับเป็นเหยื่อกบทั้งหมดแต่ประเด็นคือช่วงนั้น คือเราก็ไม่รู้จะยังไงนะมีเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อเทลลี่แล้วกันเขาชื่อเทลลี่เขาแนะนำชาวสิงคโปร์คนหนึ่งเข้ามาให้รู้จักกับผมก็คนตกปลานี่แหละครับก็เห็นเราตกปลาเป็นนะก็อยากจะมีหมายเยอะเราไปไหนเขาก็อยากตามเราไป ตกไปตกมาเขาก็เหมือนกับบริษัท you แย่แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย ทำไม you หาหุ้นส่วนไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมถามว่าหุ้นส่วนยังไงเขาบอกว่า I จะให้ you 2 ล้านขอหุ้นบริษัท 20% ผมก็คิดดูถ้า 20% 2 ล้านเนี่ยถ้าเกิดว่าปีละเดือนละแสนเนี่ยเงินจะได้คืนประมาณ20 เดือนถ้า 200,000 เงินก็คืนไปแค่10 เดือนเองแล้วผมต้องเสียหุ้นไป 20% ผมก็เลยผมไม่เอาถ้าไม่เอางั้นเขาบอกว่าเขาขอเปิดบริษัทเป็น branch เป็นลูกแล้วกันเพื่อจะไปขายที่สิงคโปร์ผมบอกโอเคงั้นได้ นะครับแต่นี้ประเด็นว่าผมเองก็เพิ่งออกมาจากพี่ชายแล้วคนยังไม่ได้รู้จักสินค้าในแบรนด์ผมเลยผมจะทำยังไงให้คนรู้จักซึ่งหลังน้ำท่วมตัวผมเองก็ไม่ได้มีเงินอะไรเลย แถมยังติดลบด้วยผมจำได้เลยว่ามีลูกค้าเจ้าแรกในเมืองไทยที่ซื้อผมคือบริษัท BP นะครับ คุณพินโย ช่วยซื้อผม ก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ๊น้อย Fishing Go นะครับ ก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่ง แต่มันก็ไม่พอนะครับ ทีนี้เนี่ย คนที่จะขอเป็นหุ้นส่วนผมเนี่ย เขาก็ <coughs> พยายามจะบีบผมทุกทางนะฮะ ตอนแรกเขาก็มีออเดอร์ต่างประเทศมาให้ผมประมาณ100,000ผมก็ทำดีใจ100,000พอเลี้ยงลูกน้องได้ ประกอบกับเราวิ่งไปขายของเองได้บ้างนะครับ ทีนี้จาก100,000ในจ่ายสด เดือนต่อมาก็เหลือ 50,000 ขอเครดิต ผมก็ให้เครดิตไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องจ่ายค่าวัตถุดิบตลอดนะครับ เพราะเราเครดิตตัวซัพพลายเออร์ไม่ว่าจะเป็นกล่องเรซินสี packaging ทุกอย่างนะครับ บางทีเด็กก็ต้องเบิกรายวันด้วยค่าน้ำค่าไฟหลายอย่างนะครับ เขาไม่ให้ออเดอร์ผมเลยเขาบอกขายไม่ได้ แล้วที่เจ็บใจที่สุดคือตอนที่เมื่อก่อนเนี่ยเว็บไซต์ผมมัน www.lurefactory.com นะฮะ ผมให้เขาดูแล แล้วก็ตอนที่จ่ายเงินเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่มีบัตรเครดิตนะครับ ก็ให้เขาเป็นคนจ่ายเงิน ดูแลทั้ง YouTube ดูแลทั้ง Facebook Message ทุกอย่างเนี่ยเขาจะเป็นคนใส่รหัสหมด โดยที่ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเลยสรุปเขาบล็อกผมหมดเลย แล้วก็โดนยึดเว็บไซต์ โดนทุกสิ่งทุกอย่าง คือเขาเป็นเจ้าของเลย ผมกลายเป็นลูกน้องเลยโดยปริยาย เพราะว่าเขาวางแผนไว้หมดแล้วนะครับ ตอนที่เรามีไปเคยไปโชว์เขาที่เมืองจีนอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเขาให้ผมได้ยืนอยู่หน้าบูธ โดยที่เขาเป็นคนที่จะอธิบาย แล้วก็เหมือนกับให้ผมเรียกลูกค้าเข้ามาอย่างเงี้ย เพราะคนจะรู้จักผมมากเขาตอนนั้น แต่ว่าเขาเป็นคนเก็บ name card คือนามบัตรไว้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเพราะผมเนี่ยสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ไม่รู้เรื่องเลย ไม่กล้าพูดด้วย เห็นลูกค้าฝรั่ง เห็นลูกค้าอาหรับเดินเข้ามานี่ผมเดินหนีเลย เพราะเราไม่รู้จะพูดยังไง อธิบายยังไง เราไม่รู้จัก สรุปทุกอย่างเขาก็อยู่ในมือเขาหมดเลย หลังจากนั้นไม่นานก็มีการที่ว่าชักชวนพนักงานผมออกไป ตอนแรกผมไม่รู้ ผมดูปฏิกิริยาของพนักงานมันแปลกๆ หรือว่าสั่งอะไรก็ไม่ทำ ทำก็ไม่เต็มที่ ให้ทำโอก็ไม่ทำ พูดจาแข็งกร้าว เขาก็ทยอยออกใช้เทคนิคการที่ว่ามานอนที่บริษัทผม แล้วก็ศึกษาโดยที่ผมไม่รู้เลย เขาบอกเขาทะเลาะกับแฟนเขา แล้วก็มานอนที่โรงงาน นู่นนี่นั่นมาวางแผนมาขโมยสูตรสี ขโมยสูตรวิธีการทำทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์บางอย่างเนี่ยเอาไปด้วยนะครับ โดยให้พนักงานของผมเนี่ยเป็นคนจัดการ จากที่ผมเคยจ้างพนักงานผมประมาณคนนั้นหัวหน้างานก็ประมาณเดือนละ 20,000 เขาให้ 50,000 อีกคนประมาณ10,000 กว่า คนทำบล็อกทำนู่นทำสีทำอะไร เขาให้ double หมดเลยนะครับก็คนก็จูงมือกันออกไป เพราะว่ารายได้ค่อนข้างเร้าใจเอางั้นแล้วกันนะฮะ ออกไปหมดเลยนะครับ ผมก็ตัวคนเดียวตอนนั้นทำรู้ทำไงก็ทำเท่าที่ทำได้ ก็เลยตั้งแบรนด์ออกมาแข่งกับผม คือตอนนั้นในใจผมอะ <coughs> คือแค้นมากแล้วโมโหมากแล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่คิดไปคิดมาคิดว่า เดี๋ยวเวรกรรมก็ตามสนองตามทันแหละเพราะว่าผมไม่เคยคิดร้ายกับเขา รวมทั้งลูกน้องที่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วกัน ร่วมกันหักหลังหมด ผมเลยคิดย้อนกลับว่าไม่เป็นไรมึงอย่าเพิ่งตายเดี๋ยวมึงรอดู ว่ากูจะสำเร็จมากกว่ามึงนี่ผมก็ต้องทำงานแบบเหมือนบ้าคลั่งแล้วกัน บ้าคลั่งเลย คือทำงานเรียกง่ายว่าวันหนึ่งประมาณสัก10 กว่าชั่วโมงทุกวัน ทั้งปั้นงานทั้งคิด แบบสี นะครับวางแผนการตลาดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเอาชนะเพราะเรารู้ว่าเราโดนเหมือนกับดึงคานดึงอะไรออกไปหมดเลยทั้งบ้านเรามันเราเปรียบเทียบนะฮะแล้วก็เอาหัวหน้าช่างเราไปด้วยเอาทีมงานเราไปหมดเลยแล้วทีนี้เราเหลือแต่หางๆฮะหัวเขาไปหมดแล้วแล้วกันผมเองก็ต้องมานั่งฝึกเด็กฝึกอะไรไปทีนี้ก็ไม่เป็นไรผมก็ยังสู้นะฮะสู้มันไม่เป็นไรแต่ประเด็นเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ มันเป็นงานเมื่อก่อนไม่มี TFE มีแต่ TAFMA นะครับ มีแต่ TAFMA แล้ววันนั้นน่ะ ผมก็เลยว่าเอายังไงดี ผมคิดในใจว่า ไม่สู้ก็ต้องตาย ถ้าสู้ก็ครึ่งกลางๆก็ไม่เกิดผมก็เลยดูแบบแปลนในทับมาเลยตอนนั้นเดือด โชว์ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะผมขอเลือกทำเลที่ดีที่สุดในงานค่าเช่าแพงไม่เป็นไรแล้วก็ทำเป็นจ้าง Organize มาจัดเลยนะครับทำบูธให้สวยเอาโซฟามาตั้งปูพรมเอาซื้อไม่ซื้อเช่าโทรทัศน์มาเครื่องใหญ่ๆเอามุมกาแฟมีมุม display สวยๆเลยบูธผมใหญ่เลยแหละคือสวยเลยอะลงทุนไปประมาณ 600,000 แล้วก็มีบูธสำหรับขายอยู่ด้านนอกคือขายเป็นของที่ว่าราคาเต็มกับราคาสต็อกนะครับซึ่งตอนนั้นนะผมมีเงินอยู่ในกระเป๋าอยู่ประมาณ แสนกว่าบาท แต่ผมต้องหาเงินประมาณอีกประมาณ 400,000 กว่าเพื่อจะจ่ายทับมาค่าเช่าบูธค่าจัดงานค่าธีมค่าทุกสิ่งทุกอย่างรวมเบ็ดเสร็จนะครับประมาณ 600,000 ผมยังไม่มีเงินเลยแต่ผมไม่รู้ว่าผมต้องหาเงินให้ได้ภายใน3วันเนี่ยคือผมคิดในใจเลยว่าถ้างานนี้ไม่เกิดก็ ดับไปเลยมาวัดกันผมคิดจะมาวัดกันจะอยู่หรือจะไปไม่เป็นไรวันแรกผมขายของได้ประมาณสัก 8-9 หมื่นมั้งจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาที่บูธคือผมจะแต่งตัวเป็นบอสเลย ใส่เสื้อเชิ้ตอยู่คนเดียวเลยหล่อๆเลย แล้วก็พนักงานขายก็สั่งสกรีนเสื้อเลยแล้วก็เอาที่เพื่อนๆผมคนที่รู้จักเนี่ยใส่เสื้อแขนยาวเป็น LF เป็นคล้ายๆว่าเป็น brand ambassador ของเราอะ ให้ดูมีความน่าเชื่อถือนะครับคือทุกอย่างเราวาง step ไว้หมดเลยเพราะเราเห็นงานโชว์ที่ต่างประเทศมาว่าเขาทำแบบนี้นะอะไรครับผมก็เอามาใช้มาดัดแปลงของผมแต่ว่าไม่มีเงินนะ ไม่มีเงินเลยนะครับจะทำไงก็เครียดนะครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่ลูกค้าต่างประเทศเอามาแลกเข้ามาแลกนามบัตรเพราะว่ามันเรียกง่ายว่าตอนนั้นเนี่ย เป็นเหยื่อเจ้าเดียวละมั้ง ที่กล้าทำนะครับ กล้าทำแล้วก็เปิดตัวในงานทับมานะครับ ผมก็ไม่รู้ผมบ้าหรือเปล่า นะครับเงินก็ไม่มีด้วย นะครับ ก็มีต่างชาติมาขอตัวเป็นจำหน่ายตัวแทนจำหน่ายอยู่ 2-3 ประเทศตอนนั้นนะฮะ คิดในใจก็โอเคมีโอกาสแต่ยังไม่มีออเดอร์ยังไม่มีตัวเงินนะครับ แล้วก็มีแขกอาหรับ อยู่คนหนึ่งนะครับ ให้เงินผมมาประมาณ ตอนนั้นประมาณสัก10,000 เหรียญนะครับ เพื่อจะซื้อของบอกไม่เป็นไรค่อยจ่ายแล้วเขาจะบอกเขาขอจ่ายก่อน เขาขอจ่ายก่อน นะครับแขกอาหรับเนี่ยแนะนำโดยคุณต้นบริษัทต้นน้ำนะครับเขาแนะนำมาให้ตอนนั้น นะครับ ก็มาพูดมาคุยมาแล้วเขาก็จ่ายเงินผมก็ได้เงินมา300,000 กว่าบวกกับ ค่าที่ขายของอีกประมาณ3 วันได้อีกประมาณสัก200,000ได้มั้ง ก็จ่ายเขาจนหมด คือมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อว่าผมรอดมาได้ยังไงดีกว่า ตอนนั้นก็เหมือนกับแจ้งเกิดนะครับเพราะว่าถ้าเราลองเปรียบเทียบว่าเงิน600,000 บาทเนี่ย คุณจะต้องทำเหยื่อกบกี่ตัวกี่ตัวถึงจะได้เงิน600,000 บาทคือ600,000 บาทนี่คือต้องเป็นกำไรนะ คุณต้องทำกบอย่างน้อยๆอ่ะผมว่าจะต้องมีเป็นหลักหมื่นอ่ะเพราะว่าต้องหักต้นทุนหักค่าใช้จ่ายกว่าจะได้กำไรมาสร้างบูธ3 วัน600,000 บาทแต่ผมเองผม ตอนนั้นผมไม่ได้คิดไง คิดอย่างเดียวอ่ะจะทำไงให้เขารู้จัก Lure Factory ตอนนั้น นะครับ หน้ามืดอยู่พักใหญ่ๆเหมือนกัน นี่มันก็ยาวแล้วเดี๋ยวจะเล่าต่อถึงว่า สุดท้ายแล้วทำไมผมต้องมาทำเหยื่อจิก สุดท้ายแล้วเนี่ยทำไมผมถึงต้องมาบอกเพื่อนๆสุดท้ายแล้วเนี่ยผมมีอะไรจะบอกเพื่อนๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าไว้เราค่อยคุยกันมันยาวเลยเดี๋ยวฟังแล้วมันจะเบื่อนะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์ให้เล่าต่อถ้าไม่ชอบก็ ปล่อยผ่านมาอย่าไปฟังมันนะเพราะถือว่าเป็นอาจจะเป็นไร้สาระสำหรับหลายๆคนนะฮะ โอเคครับค่อยคุยกันใหม่สวัสดีครับ